เราได้เรามีเวลาบวชแค่7วันนะครับแต่ว่าก็พยายามทํากิจของสงฆ์ให้ดีที่สุดครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละครับแต่ว่าเวลาว่ามันก็จะน้อยเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมา,มา,ม,ามาเยอะ,ะใช่ครับรท,ทั้งตอนใส่บาตรแล้วก็ทําวัดเช้าทําวัดเย็นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับที่เห็นภาพที่คนมากันเต็มโบสถ์มากันเต็มวัดแล้วก็ ก็อาจจะอาจจะเหนื่อยหน่อยตอนเวลาบินทบาทครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าน่าดีใจครับส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นเวลาที่พระอาจารย์ท่านเจ้าวาดพานั่งวิปัสนาพานั่งสมาธิครับถ้ามีเวลาว่างก็ก็ค่อยทําเพิ่มเองอะไรเงี้ครับแสดงการการบวชครั้งนี้7วันน้อยแต่ว่าได้ครับก็พยายาม,มายาคือด้วยเวลางานของเราด้วยเนาะนี่เราก็ต้องมาโปรโมทขุนพันสมแต่ว่า เรารู้ว่าเวลาน้อยแต่ในทุกๆวัน่ะเราก็อยากทำหน้าที่ของของสงฆ์ให้ดีที่สุดนะครับก็เพื่อทุกๆคนด้วยเราก็ตั้งใจอยากให้แบบที่ทุกคนช่วยโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศอ่ะเราก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนึกออกไหมฮะมการบวชก็น่าจะอนนาสาาูบครับนเยอะครับขอให้แบบทุกคนแข็งแรงแข็งแรงครับแล้วก็มีความรักที่ดีเงินทองที่ดีมีมีความสุขครับก็ด<น>ีใจครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆรจริงจริงได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าเราก็พยายามช่วยให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้เท่าที่เราจะทําได้นะครับแต่พอมันเกินเป้าไปเยอะจากตอนแรกเราเราอยากจะได้เตียง ICU เด็กใช่ไหมครับหนึ่งเตียงให้กับทางฝั่งนครพนมเราอยากจะได้เครื่อง เอ็กซเรย์ ray, สำหรับเวลาผู้หญิงเขาตั้งครรภหรืออะไรเงี้ยที่ทางฝั่งลราแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งฝั่งนครพนมได้ศูนย์หัวใจเลยนะครับส่วนส่วนทางฝั่งเราก็ได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ที่เขาต้องการครับก็ดีใจกับทุกๆคนเป็นเพราะทุกๆคนช่วยกันครับก็หลังจากราสิกขาออกมาก็ไปอยู่ที่ยุธยายา,ยาวเลยครับ ก็คุยกันกับวงคุยกันกับผู้จัดก,การแล้วว่าเดือนมกราขอเป็นเดือนที่ไม่ทําอะไรเลยทาไ,ไมที่ไปอยู่ที่ใหญ่ขึ้นหนึ่งล่ะเ,เรารู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาโปรโมทคุณพันในเดือนกุมภาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเรื่องกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตไปบวชเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกกําลังกายฮนะ<อ>ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราได้เก็บตัวซ้อมกับเพื่อนๆทีมฟุตบอลอรวมถึงตอนเช้าเราก็ได้ฟิตเนสว่ายน้ําด้วยอะไรอย่างี้ครับมันก็จะได้เป็นการ เตรียมความพร้อมใช่ครับเตรียมความพร้อมใช่ใช่แล้วที่สําคัญแบบผมว่าปีนี้เราโชคดีนะครับที่แบบบ้านเราอากาศเย็นนะฮะปกติหน้าหนาวมันมาแป๊บเดียวฮะแต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างจะมาพอสมควรแล้วเอาเอามอไซค์ไปใช้ที่ยุทธยาแล้วขี่เล่นดูเมืองตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับได้ได้พักผ่อนไปในตัวด้วยแสดงพี่น่กลับไปเตรียมตัวกับสโมสรก็ไปทําหน้าที่ฟุตบอลครับเพราะว่าเราเราก็ตามที่สัญญากับทาง ทีมไว้ว่าถ้าเราว่างถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะไปซ้อมร่วมก,กับทีมครับไปให้กําลังใจเพื่อนๆครับก็มีมลงบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็เราไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งถึงจะไปเป็นตัวตัวจริงหรือว่าตัวหลักได้แต่ว่าถ้าจะให้ไปเสริมหรือว่าไปให้กําลังใจเพื่อนๆในนี้นเ,นเรายินดีครับอันนี้จะอยู่ถึงเมงื่อไหร่พี่นอกกับไอเทียก็คงจะอยู่จน สิ้นสุดฤดูการนี้นะตอนนี้มันผ่านมาแล้วครึ่งฤดูการครับเหลือครึ่งฤดูการซึ่งเรายังอยู่ในผลทางที่สามารถลุ้นขึ้นชั้นได้<อ>ก,ก็ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับโอ้พี่ทำทุกอย่างเลยนะครับคีปีที่ผ่านมามากกว่าครับปีที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายเฟืองมากครับทั้งหนังเรื่องขุนพันสามด้วยเ,เรื่องที่ต้องซ้อมว่ายน้ําจนถึงมันว่ายจริงด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากใช่ครับฟุตบอล,ลอีกครับ ก็เลยคิดว่าโอเคเลยขอทีมว่าเดือนมกราเนี่ยพอบวชเสร็จแล้วขอแบบไม่ทําอะไรเลยขอแบบไปพักครับ้คนเติใช่กุมภากุมภามีนาเมษาแน่นแล้วฮะครับพอเราได้กลับมากลับมาใช้ชีวิตตัวเองมันแล้วเอากลับมาทําหน้าที่ทางโลกเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างมันดีนะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับปีที่ผ่านมาโหมันหนักๆเยอะนะฮะตั้งแต่แบบ ต้นปีเลยนะตั้งแต่เรื่องของโม<ช>มาจนมาจนเนี่ยเรื่องบทขุนพันธ<ช>์สามอีกเสือดำนะครับ<ช><ช>จนมาที่ต้องเตรียมร่างกายสำหรับว่ายน้ำอ่ะใช่ใช่ครับมันต้องมันป่วยด้วยแล้วมันก็ต้องฝึกไปด้วยครับมันมันก็ทำให้เป็นปีที่หนักแต่ก็ก็ดีครับที่นอกจากเราพัฒนาทางด้านร่างกายอย่างเดียวแล้วอ่ะมันได้ไปไปพัก ใจบ้างเพื่อเตรียมที่จะลุยกับงานในปีนี้ใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของผมครับอตอนนี้ที่คุยกับทางผู้จัดก,การไว้ก็คือตอนนี้อยากโฟกัสที่ขุนพันสามอย่างเดียวเลยครับหลังจากที่แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตตอนนี้ทัวร์คอนเสิร์ตมันไปจนถึงเ,ออเมษาแล้วดังนั้นถ้าจะเรื่องของงานแสดงคงมาว่ากันในช่วง การปีครับว่าเราจะเล่นเรื่องอะไรหรือเล่นช่องไหนอะไร,น,รน,นี่ครับม,มีมีติดต่อเข้ามาแล้วเวลาของวิชาใช่ครับอย่างที่บอกนะเราเวลาเราเล่นเป็นใครเราก็อยากเป็นเขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์่ะดังนั้นไม่อยากให้รีบรับงานที่เยอะอยากทำงานที่มันดีมากกว่าอนนี้ก็คือเหมืนอนแบบเอางานเองใช่มันรับไปแล้วไหครับมันก็ต้องทัวร์กัน ให้มันครบตามที่คุยกันไว้แต่ว่าพอพอกลางปีก็จะได้กลับมาโฟกัสกับงานแสดงเหมือนเดิมครับเลาไม่มีเวลาไมเวลาไม่มีเวลาไหลอาะโหลเวลานิชชาไหก็มีนะถ้าถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเขาไปทานข้าวนะครับหรือว่าถ้านิชาว่างเขาบางทีเขาก็ไปเชียร์เราที่อยุธยาเหมือนกันได้ข้าไปซ้อนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ผมนั่งได้คนเดียว บอกมันมีคนเดียวมันไม่มีที่สอนถ้าสอนถ้าสอนต้องสอนแบบจักรยานนะะพานะผมพาทั้งนิชาทั้งคุณแม่เขาคุณแม่ผมอ่ะไปอยากชวนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับได้ไปพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าพิพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพยาครับเขาเพิ่งเปิดเมื่อปีใหม่นี้เปิดเพื่อโชว์กรุทองครับทองคําที่ขุดเจอในในอยุธยาทั้งหมด นะครับอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นนะสวยสวยงามมากพพาครับปไปดูมาแล้วไปดูมาแล้วครับผมไปมาห้ารอบแล้วครับน้องก็ชอบมากนะครับรวมถึงตรงศูนย์ศิลปะชีพเกาะเกาะ,ะเกิดครับตรงนั้น,น่ะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันมีแบบเป็นที่ที่พระราชินีพระพันปีหลวงนะครับ,รบทรงโชว์ผลงานที่ท่านเคยช่วยเหลือลูกชาวนาเอาไว้มีเวลาไหมฮะ นั่นแหละฮะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ได้ไปดูใช่ครับเพราะว่ามันงดงามมากครับที่เราต้องใช้ก็เคยถามเขานะครับว่านิชาเคยเคยคิดไหมว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับเพราะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ําตอนว่าเราครบกันตอนไหนฮะไม่ถึงแบบเราก็ไม่เคยพูดว่านี่เรามาเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้เริ่มมาจากอย่างนั้น ก็มีถามเขาก็เขาก็บอกก็ก็มันได้ครบมาแล้วทำไงได้ทำไงได้ไม่หรอกครับล้อเล่นครับจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาเข้าใจครับแล้วก็เป็นกําลังใจให้ในคอยซัพพอร์ตก็ต้องขอบคุณด้วยครับไม่มีงแหรอก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างตามที่ได้เห็นกันครับแต่เราก็พยายามแบบพาไปทานของที่อร่อยครับถ้า เวลาเราน้อยเขาอาจจะเริ่มบ่นว่านี่เห็นฟุตบอลสําคัญเราก็แบบนี่มาได้นะที่ยุธยาใช่ครับจริงๆไม่ใช่แค่นิชานะครับคุณแม่ก็มีแบบว่าจริงๆแล้วที่ชวนแม่มาเนี่ยคือเพื่อจะแข่งบอลใช่ไหมไม่ได้อยากจะพาแม่มาเที่ยวหรอกแต่ว่าเราแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็มีอเราใช่ครับก็พยายามบริหารเวลาแต่ว่า นี่ก็ต้องกลับมากรุงเทพแล้วครับเพราะว่าขุนพันก็ใกล้จะฉายแล้วแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ต้องเดินสายโปรโมทกับเพื่อนๆนักแสดงทั้งเดือนเลยรวมถึงต้องสลับกับเล่นคอนเสิร์ตไปด้วยครับัอจริงจริงแล้วตอนที่เราได้รักกันตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันเราเราทำดีที่สุดแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่มีอะไรที่จะรู้สึกติดค้างหรือว่าเสียใจหรือเสียดายอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าแล้วก็เป็นเพราะน่าจะก่อนที่จะเกิดเรื่องกับโมนะเราก็ยังได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับตอนที่มีวันที่ได้เจอกันนะก็ได้คุยกันแล้วก็เขาก็ได้พูดในสิ่งที่เขาเขาอยา,อยากจะพูดผมก็ดีใจที่ที่เขาได้พูดครับ ผมคิดว่าเราสว่างเรามันให้เก็บเป็นความทรงจำที่ดีด,ดีดีกว่าครับดีที่สุดแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่ว่าตัวเราเองอะ่ะเราชีวิตผมมันมันอยู่กับเรื่องของการสูญเสียมาตัง้ตงแต่เด็กเลยฮะร mm hmm. เราก็เลยค่อนข้างจะเข้าใจได้อะ่ะว่าบางทีเรา เราเราทำได้แค่ควบคุมในสิ่งที่ที่เราทำได้ดูแลตัวเองให้เกียรติผู้อื่นแต่ว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนอันนี้เราไมสา่สามารถไปกำหนดได้แต่ผมว่ามันไม่สำคัญนะสำหรับผมจริงๆมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะอายุแบบอยู่ได้แบบ80 90ปีหรอกครับมันสำคัญที่ว่าตอนเราอยู่เราเรา,เราทำอะไรมากกว่าฮะเราทำอะไรให้กับ บ้านเมืองเราบ้างเราทําอะไรให้กับเพื่อนให้กับครอบครัวเราบ้างเราทําอะไรให้กับความฝันของเราเองบ้างถ้าอยู่ไปหลาย,ลายปีแต่ไม่ทําอะไรเลยบางทีมผมว่าสําคัญที่ตอนอยู่ฮะไม่ได้สําคัญที่ระยะเวลาฮะ